สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็เข้ามาในสวนคือเก่าค่ะพี่น้อง อันนี้ต้นสะตอ เพิ่งสิปลูก ถ้าสิดีต้นสะตอนี่ต้องเพาะเม็ดแล้วก็ติดตา เขาก็จะเป็นไว ถ้าเอาแบบติดตามาปลูกพี่น้อง 3 ปีก็ได้กิน ถ้าเอาแบบเพาะเม็ดเด้อ 10 ปีก็บ่เป็นหน่วย อันนี้แบบติดตา ซื้อมาต้น 40 บาท ก็เป็นราคาอยู่เด้อ สะตอเขาค่ะพี่น้อง มันจะมีสะตอเขากับสะตอพื้นบ้าน สะตอเขาเพิ่นก็สิเม็ดกลมๆ น้อยๆ ถ้าสะตอแบบพื้นบ้านก็สิเม็ดใหญ่ แข็ง ส่วนมากคนนิยมกินสะตอเขาหลายกว่า อันนี้แบบติดตาค่ะพี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็สิติดตามา เพิ่นสิเพาะเม็ดแล้วก็ติดตา ติดตาแบบเงาะนั่นล่ะพี่น้อง สะตอข้าว 3 ปีก็สิเป็นต้นอยู่ในสวนนั่น ได้ 1 ปี เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง สะตอข้าว